สวัสดีค่ะทุกคน นะวันนี้คืนวันที่ 26 นะคะ 26 ธันวาคม 2565 นะคะทุกคนอากาศเย็นทุกคน อากาศเย็นมุกดาหารอากาศเย็นอากาศหนาวนะคะทุกคนลมแรงนะคะ คุยกันก่อนนอน นะคะ ทุกคนรู้ไหมนี่ทำไมถึงต้องปัดอย่างเงี้ย เพราะว่า ถอนงอกมากถอนงอกจนมันเนี่ยมันเป็นหัวล้านแล้วเนี่ยหัวล้านเนี่ยเลยต้องแบบเอามาปิดแบบเนี้ย เข้าใจยัง ตอนนี้คือไม่ถอนแล้วเพราะว่ามันจะไม่เหลือแล้วผมร่วงด้วยผมร่วงเยอะมากร่วงเป็นกำเป็นกำตอนนี้คือจะไม่ถอนแล้วก็คือว่าปล่อยให้ออกมาเลยปล่อยให้ แต่พวกนี้คือผมดำนะเนี่ยผมดำผมที่มันยาวอ่ะมันยังดำๆอยู่แต่ว่าไอ้ที่เกิดใหม่เนี่ยถ้ามันเป็น สีขาวก็ปล่อยให้มันเป็นสีขาวเลยเดี๋ยวโกรกเอาเดี๋ยว ย้อมเอาทุกคนเดี๋ยวย้อมเอาดีกว่า นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า ถ้าเราถอนไปน่ะหัวมันล้านมันโปกเนี่ยหัวโปกเขาเรียก มันก็ไม่มีวิธีแก้ไง ก็เลยต้องนี่อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็มาทาเนี่ยก่อนนอนทุกคนทาไนอาซินามายวิตามิน B3 ใช้ดีมาก ใช้ดีทุกคนหน้าแบบ หน้าดีขึ้นอะหน้าดีขึ้นเนียนขึ้นแล้วก็สิวฝ้า เนี่ยลดลง นะ ฝ้าลดลงทุกคน ใครสนใจ จะสนใจทักแชทเด้อ ทักแชทเลยเดี๋ยวส่งให้ แล้วก็เก็บปลายทางเลย รอจ่ายเองที่บ้านเลย ไม่ต้อง รอจ่ายปลายทางเลย ไม่ต้องโอนตัง5 ขวด99 บาท ใช้สองอย่างพร้อมกันเลยนะ แม่น่ะตอนเช้า ใช้สองอย่างใช้แบบ เนี่ยนะ ใช้สองอย่างพร้อมกันเลยแบบนี้ด้วย เซรั่มทองคำก็ใช้ คือสลับกันนะ อาจจะก่อนนอนก็ทาตัวนี้ ก่อนนอนทาตัวนี้ ทาตัวนี้เสร็จเนี่ยก่อนนอนทาตัวนี้เสร็จ ดึกๆมาเข้าห้องน้ำอีกทาอีกทาตัวนี้เข้าไปอีกเนี่ยตัว 24K เนี่ย ทองคำ 24K เนี่ย นะคะ ดีทุกคนดีจริงๆ แล้วทานกลูต้าก็ดีนะ ทานกลูต้าทานตุกกลูต้าน่ะดี ทำให้ผิวขาว เนี่ยหน้าเนี่ย หน้าก็ใส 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 หน้าก็ขาว ก็คือดีขึ้นอ่ะ ดีขึ้นนะ ผิวพรรณก็ดีขึ้น สั่งมาใหม่แล้วนะ ทุกคนกินหมดแล้ว สั่งมาเพิ่ม ตอนนี้เอาแต่กลูต้าส้มเลือด เพราะว่าของไลโปวิตามินมันเหลืออยู่ ก็เลยเอาแต่กลูต้าส้มเลือดมากินนะคะทุกคน เอาแต่กลูต้าส้มเลือดมากิน เนี่ยกลูต้าส้มเลือดมากินนะคะ เพราะว่าไลโปวิตามินเหลือเยอะอยู่ วันนี้ก็อู้เธอ วันนี้ฉันได้1.03นะ1.03 ดอลลาร์นะเธอ เมื่อวานฉันก็ได้1วันนี้ฉันก็ได้1นะ ค่อยมีกำลังใจหน่อย หลังจากที่ไม่มีเหรียญมาเลยเนาะ2 เดือน2 เดือนคือไม่มีเหรียญมาเลย แล้วก็ค่อยๆมาได้วันหนึ่ง0.01นะ0.01 ดอลลาร์ แล้วเนี่ยมาเมื่อวานกับวันเนี้ยได้หนึ่งจุดเมื่อวานได้1เหรียญกว่าๆนะทุกคน วันนี้ได้1.03แต่เมื่อวานก็ได้1เหรียญนะ1เหรียญแต่ได้เยอะกว่าวันนี้นะแม่จำไม่ได้ แต่รู้ว่าได้เมื่อวานก็ได้1เหรียญวันนี้ก็ได้1เหรียญดีใจกับแม่เพชรหน่อยทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน